นะ
อืม
ว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องนั้นคดีนี้ที่อยู่ในปปช.อยู่ในชั้นศาลรัฐธรรมนูญต่างๆรับรองว่าโดนเรียบ
ค่ะ ค่ะ
แต่อีกฝั่งหนึ่งคือพรรคที่เขาเป็นรัฐบาลอยู่เนี่ยเขามีคดีฉกาจฉกรรจ์อย่างฮั้วสวเขามีคดีที่ ยืดเยื้อยาวนานตัดสินไปแล้วในชั้นศาลฎีกาอย่างเขากระโดงก็ยังไม่ระคายผิวนะครับ
ค่ะ
แล้ว เวลา มันเกิดรัฐบาล MOA โหวตให้เป็นกันแบบนี้
ค่ะ
ทั้งที่มันตำตานะครับ
ค่ะ
ว่าสวชุดนี้เนี่ยมันมาจากการฮั้วแน่นอน
อืม
ไม่ปกติไม่ชอบมาพากล 100% แต่ถามว่าจะเอาผิดใครได้ไหมเนี่ยทีแรกเนี่ยเขามั่นใจนะ
ค่ะ
ตอนที่เพื่อไทยเป็นรัฐบาล แต่เวลานี้เนี่ยเสียงของความมั่นใจมันแผ่วเบาขึ้นเรื่อยๆตอนนี้เขาพูดกันแบบนี้แล้ว
ยังไงคะ
ว่าระหว่างผู้ถูกกล่าวหาคดีฮั้วสว200กว่าคนเนี่ย
อา
กับคุณภูมิธรรมและพันตำรวจเอกทวี
ค่ะ
ที่ไปมีเรื่องอยู่ในศาลรัฐธรรมนูญเพราะเหตุทำคดีฮั้วสวเนี่ย
ค่ะ
ใครจะโดนก่อน
โอ้
สองคนนี้เนี่ยถูกชี้ว่าจะโดนก่อนด้วยซ้ำ
อา
ทั้งที่เป็นคนทำคดีนี้มาตั้งแต่ต้น